สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในตำบลเด่นเหล็กกันค่ะ
ไร่องุ่นเกียรติการ เป็นไร่เล็กๆที่เต็มไปด้วยองุ่นหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟไว้ต้อนรับลูกค้าและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมไร่องุ่น
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดใหม่ได้ไม่นาน สืบเนื่องจากการสร้างอาชีพให้นักเรียนในโรงเรียนประจำตำบล โดยตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านเด่นเหล็ก
วัดโพธิ์รอง เป็นวัดในตำบลเด่นเหล็กที่คนในหมู่บ้านนับถือ มีแม่น้ำป่าอยู่หลังวัด ผู้คนมากมายต่างมาทำบุญในวันสำคัญ
วัดลานชุม เป็นวัดในหมู่บ้านท่าโพธิ์ ตำบลเด่นเหล็ก ที่คนในหมู่บ้านนับถือ ผู้คนมากมายต่างมาทำบุญในวันสำคัญ และวันอื่นๆ อีกมากมาย
พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติน้ำปาด เป็นพื้นที่ป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ และเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในหน้าร้อน ตั้งอยู่บ้านนาน้ำพาย ตำบลเด่นเหล็ก